ดวงรายวัน ประจำวันจันทร์ที่ ห้า ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ขึ้น สิบสอง ค่ำ เดือนหนึ่ง ปีขาล ตรงกับวันพ่อแห่งชาติ วันชาติ วันดินโลก และวันคล้ายวันพระราชสมภพในหลวงรัชกาลที่เก้า คนเกิดวันอาทิตย์ การงาน งานไม่เป็นไปอย่างที่หวัง เกิดความผิดพลาดแบบที่ทำให้คุณต้องเครียด แถมยังถูกกดดันจากผู้ใหญ่และคนรอบข้าง คุณจะรู้สึกวิตกกังวล จนพานไม่อยากทำงาน อยากจะลาออก หรืออยู่เฉยๆสักพัก อันที่จริงแล้ว ทุกปัญหามีทางแก้ คุณต้องหยุดหมกมุ่นกับความผิดพลาด แล้วเริ่มต้นใหม่ค่ะ การเงิน วันนี้ต้องเอาตัวรอดจากการเงินที่ผันผวน ต้องอาศัยเล่ห์เหลี่ยม และการเล่นแร่แปรธาตุ จึงจะสามารถผ่านไปได้ หรือไม่ทำให้ต้องเกิดคดีความทางแพ่ง ระวังคนโกง คนหลอกลวง ที่จ้องจะเอาเงินออกจากกระเป๋าคุณ แต่โดยส่วนใหญ่แล้ว คุณจะรู้ทัน หากไม่ปล่อยให้ความโลภเข้าครอบงำ ความรักและครอบครัว คนที่คบกันมานาน ความรักสุกงอม ได้เวลาที่จะลงหลักปักฐานกันสักที คนโสดสนิทก็มีเกณฑ์ได้พบกับคนที่ใช่ ส่วนคนมีครอบครัวแล้ว อาจได้รับข่าวดีของคนในครอบครัว บางคนได้บุตรที่รอคอยมานาน สีมงคล สีส้ม สีแสด เสริมความเข้มแข็งกล้าหาญ ความอดทนมุ่งมั่น ทิศมงคล ทิศตะวันตกเฉียงใต้ เสริมความราบรื่นด้านการเงิน โชคลาภ การเพิ่มพูนของทรัพย์สิน เวลามงคล สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที ถึง สิบห้านาฬิกาคนเกิดวันจันทร์ การงาน ผู้ที่เป็นศิลปิน หรือขายความคิดสร้างสรรค์ งานของคุณจะโดดเด่น และได้รับความนิยมชมชอบเป็นอย่างมาก ระวังเสน่ห์จากความอ่อนไหวของคุณ จะทำให้เกิดความพิศวาสในที่ทำงานได้ ยังไงก็ขอให้มุ่งแต่งาน จะปลอดภัยเป็นที่สุดค่ะ การเงิน วันนี้ผู้ใหญ่เพศหญิงจะมีส่วนช่วยในเรื่องการเงินของคุณเป็นอย่างมาก งานที่เกี่ยวกับเกษตร พืชพันธุ์ อาหาร และงานกลุ่มแม่บ้านจะทำเงินได้มากเป็นพิเศษ วันนี้การใช้จ่ายจะต้องอยู่ในระบบ เงินจากการเสี่ยงหรือเงินสีเทาจะสร้างปัญหาให้กับคุณ ความรักและครอบครัว คนโสดวันนี้ให้ระวังการเข้าไปเป็นมือที่สาม จะมีคนที่มีครอบครัวแล้วเข้ามาสนใจ และตามตื้อคุณจนคุณจะใจอ่อนได้ การหักห้ามใจไม่ทำผิดศีลธรรม เป็นเรื่องที่ท้าทายคุณพอสมควร ส่วนคนมีครอบครัวแล้วก็ระวังความซุกซนที่จะทำให้มีเรื่องฉาว ทำให้เสื่อมเสียชื่อเสียงในเรื่องชู้สาวได้ สีมงคล สีดำ สีม่วงเข้ม สีกรมท่า เสริมคนช่วยเหลืออุปถัมภ์ ทำการใดก็ได้รับความร่วมมือและความสำเร็จ ทิศมงคล ทิศตะวันตกเฉียงเหนือ เสริมความเข้มแข็งในการประกอบกิจการงาน ความอดทน และต่อสู้อย่างไม่ท้อถอย เวลามงคล ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบนาที ถึง ยี่สิบสี่นาฬิกาคนเกิดวันอังคาร การงาน การงานเดินหน้าไปได้อย่างดี คุณฉลาดที่จะรู้จักรุกและรับ งานที่เกี่ยวกับการท่องเที่ยว มักจะทำให้คุณก้าวหน้าได้อย่างรวดเร็ว คุณมีหัวก้าวหน้า และวันนี้กระตือรือร้น ความอ่อนน้อมอยู่เป็นของคุณ เป็นเสน่ห์ที่ทำให้คุณไปได้ไกลและรวดเร็ว การเงิน คุณจะทำมาค้าคล่อง ได้เงินเป็นกอบเป็นกำ จากการเก็งกำไรในที่ดิน อสังหาริมทรัพย์ งานที่ทำอยู่ ยิ่งเป็นธุรกิจขนาดใหญ่เท่าใด ก็จะยิ่งทำเงินให้กับคุณได้มากเท่านั้น วันนี้เงินหาง่าย บางคนทำเงินได้มาก เข้าขั้นกลายเป็นเศรษฐี ความรักและครอบครัว คุณจริงจังกับความรักมาก ทำให้ค่อนข้างจะบังคับคนรักของคุณมากไปสักหน่อยผ่อนคลายลงบ้าง เพื่อบรรยากาศที่ดีระหว่างคุณกับคนรัก ส่วนคนโสด ให้คุณลดทิฐิมานะลงมาบ้าง เพิ่มความอ่อนโยน อ่อนหวาน คุณก็มีสิทธิ์จะไม่ต้องทนโสดอีกต่อไป สีมงคล สีแดง สีทอง เสริมมิตรภาพ เมตตา ความรัก และการสนับสนุนที่ดีจากผู้ใหญ่ ทิศมงคล ทิศตะวันตก เสริมเสน่ห์ความมั่งมีร่ำรวย เงินทองคล่องมือ เวลามงคล ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบนาที ถึง ยี่สิบสี่นาฬิกา คนเกิดวันพุธกลางวัน การงาน คุณคิดการใหญ่และมักจะทำได้ดี ส่วนงานเล็กๆปลีกย่อย คุณก็สามารถมอบหมายให้บริวารจัดการได้อย่างเรียบร้อยดี คนที่เป็นพนักงานลูกจ้างจะได้รับความไว้วางใจให้รับผิดชอบงานที่ใหญ่ขึ้น และมีความสำคัญขึ้น ซึ่งคุณก็จะทำได้สำเร็จงดงาม การเงิน การใช้จ่ายเงินในวันนี้ คุณจะมีความละเอียดรอบคอบ และมีเหตุมีผลในการจับจ่ายเป็นอย่างดี ผู้ที่ทำงานบัญชี งานที่เกี่ยวกับกฎหมาย ผู้พิพากษาจะมีโชคทางการเงิน หรือได้รับเงินจากความสามารถของตนเองเพิ่มขึ้น ค้าขายอย่างยุติธรรมจะช่วยให้รายได้ของคุณมีมาอย่างต่อเนื่อง ความรักและครอบครัว ชีวิตรักราบเรียบ มีความสุขสงบ สบาย หวังสิ่งใดจากครอบครัวก็จะสมหวังดังใจได้ในวันนี้ คนโสดยังคงเลือกมาก ก็ที่โสดอยู่นี้ก็สบายอยู่แล้ว วันนี้จึงอาจจะยังโสดต่อไป แต่ก็ไม่ไว้จะเนื้อหอม มีคนเข้ามาสนใจหลายคน แต่คุณก็ช่างเลือกพอควรเลยค่ะ สีมงคล สีเทา สีบลอนด์ สีควันบุรี เสริมกำลังใจที่ดี ความอุดมสมบูรณ์ ได้รับความนิยมยกย่อง ทิศมงคล ทิศตะวันออก เสริมความเข้มแข็งทางจิตใจ ผู้ใหญ่ให้ความช่วยเหลือ ได้รับความเมตตา เวลามงคล สามนาฬิกาถึงสี่นาฬิกาสามสิบนาทีคนเกิดวันพุธกลางคืน การงาน งานของคุณก้าวไปข้างหน้าอย่างมั่นคงและรวดเร็ว คุณเพียงเดินตามแผนที่วางไว้ ทุกอย่างก็จะประสบความสำเร็จได้แบบก้าวกระโดด คุณมั่นใจตนเองและขยันสุดๆ จึงทำให้วันนี้ไม่ว่าคุณจะลงมือทำอะไร ก็มักจะประสบความสำเร็จเป็นอย่างดี การเงิน คนที่ค้าขายหรือทำโรงงานที่ผลิตสินค้าจำนวนมาก จะทำเงินได้มาก มีออเดอร์เข้าจำนวนมาก การเงินถือว่าโดดเด่น ถึงแม้จะเหนื่อยจากงานที่หนัก แต่ก็คุ้มค่า บางคนมีเกณฑ์ได้ใช้เงินก้อนใหญ่เพื่อขยายกิจการหรือเปิดกิจการใหม่อีกด้วย ความรักและครอบครัว รักและเสน่หาของคู่รักจะเร่าร้อนและมีความสุขสมเป็นอย่างดี คนโสดมีเกณฑ์ได้พบกับรักที่มีความผูกพันลึกซึ้งทางด้านจิตใจ คนที่คบกันมานานจะได้พูดคุยเรื่องแต่งงานสร้างอนาคต สีมงคล สีชมพู สีม่วง ส่งเสริมความรัก ความเข้าใจในชีวิตรักและชีวิตครอบครัว เสน่ห์ และความเมตตา ทิศมงคล ทิศเหนือ เสริมสง่าราศี ความเป็นสิริมงคล ความเคารพจากผู้คนรอบข้าง เวลามงคล เก้านาฬิกาถึง สิบนาฬิกาสามสิบนาที คนเกิดวันพฤหัสบดี การงาน วันนี้ให้ระมัดระวังการบาดหมางถึงขั้นทะเลาะวิวาทกันระหว่างเพื่อนร่วมงาน หรือเกิดขึ้นในงานของคุณได้ คุณจะถูกอิจฉาริษยา ถูกใส่ร้าย ซึ่งขอให้แก้ปัญหาด้วยสติ เพราะหากคุณใช้อารมณ์จะเกิดความเสียเปรียบ การเงิน ให้ระวังเรื่องคดีความทางแพ่ง หรือการใช้เงินลงทุนจำนวนมาก และมีความเสี่ยง จะเกิดความผิดพลาดที่ทำให้เสียเงิน บางคนถึงขั้นหมดตัว งดการเสี่ยงโชคทุกชนิด และระวังเรื่องบัญชีทางการเงินที่จะเกิดปัญหาให้ปวดหัวได้ ความรักและครอบครัว ความรักที่เกิดในวันนี้มีเกณฑ์ที่จะรวดเร็ว รุนแรง ควรดูกันไปสักพักก่อนตัดสินใจ ใจเย็นๆไว้ก่อน ส่วนคนมีครอบครัวก็อย่าดื้อรั้น หรือเอาแต่ใจตัวเองมากนัก ไม่ต้องพูดทุกอย่างที่คิดก็ได้ เพราะจะกินใจกัน ทำให้เกิดความเบื่อหน่าย สีมงคล สีฟ้า สีคราม สีน้ำเงิน ส่งเสริมอำนาจวาสนา ผู้คนเกรงใจ คำพูดน่าเชื่อถือ และชัยชนะ ทิศมงคล ทิศตะวันออก เสริมความคล่องตัวทางการเงิน โชคลาภจากการเสี่ยง และมรดก เวลามงคล ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีถึง ยี่สิบสี่นาฬิกาคนเกิดวันศุกร์ การงาน หากคุณทำงานที่ต้องมีการแข่งขัน การประมูล มีคู่แข่งทางการค้า หรือมีเพื่อนร่วมงานที่มักคอยกันท่าในความก้าวหน้าทางการงาน ขอให้รู้ไว้เลยว่า วันนี้คุณจะอยู่เหนือพวกเขา และทำงานจนประสบความสำเร็จได้ แต่คุณต้องมุ่งมั่นและสู้ไม่ถอยเท่านั้น จึงจะรับรองผลลัพธ์นี้นะคะ เพราะดวงการงานของคุณในวันนี้ต้องต่อสู้จึงจะชนะ และได้มาซึ่งสิ่งที่ต้องการ การเงิน คุณมีความโดดเด่นอย่างมากในเรื่องที่เกี่ยวกับการเสี่ยงโชค รายได้วันนี้จะมาอย่างฟลุกๆ มาแบบโชคช่วย การติดต่อต่อรองใดๆทางการเงินก็จะประสบความสำเร็จ หาเงินง่าย ใช้เงินคล่อง และอาจจะมีการพลิกผันทางการเงินอย่างฉับพลันได้ด้วย ความรักและครอบครัว คนโสดมีเกณฑ์ได้พบกับคนที่ถูกใจ อาจจะเป็นเพื่อนเก่าที่เคยแอบชอบกันมาก่อน คู่รักที่แต่งงานแล้วก็จะได้รับข่าวดีเรื่องการมีบุตร หรือได้เดินทางท่องเที่ยวร่วมกัน และกลับมาพร้อมกับทายาทที่คุณรอคอย วันนี้จะพบมิตรที่ดีในงานสังสรรค์ สีมงคล สีชมพู สีม่วงอ่อน เสริมสง่าราศี ความเป็นมงคลในสิ่งที่ทำ วาสนา และโชคลาภที่ควรได้ ทิศมงคล ทิศตะวันออกเฉียงเหนือ เสริมอายุมั่นขวัญยืน ความสุขกาย และความสดใสร่าเริงใจ เวลามงคล สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที ถึง สิบห้านาฬิกาคนเกิดวันเสาร์ การงาน งานของคุณจะเจริญก้าวหน้าเป็นอย่างดี บรรยากาศในการทำงานสนุกสนาน และเอื้ออาทรต่อกัน โดยที่คุณเป็นตัวหลัก เป็นศูนย์กลางของเพื่อนร่วมงาน บางคนจะโดดเด่นจนคนอิจฉาได้ แต่ก็ทำอะไรคุณไม่ได้ค่ะ การเงิน การเงินราบรื่นดี ไม่มีปัญหาอะไร แต่คุณก็มักจะเครียดง่ายในการวางแผนการเงิน คุณมีเกณฑ์ใช้เงินเพื่อจบสถานการณ์ใดสถานการณ์หนึ่ง ซึ่งเป็นปัญหาสำหรับคุณ แทนที่จะพูดคุยสร้างความเข้าใจต่อกัน ความรักและครอบครัว คนรักคู่ครองมีเกณฑ์ได้เดินทาง อาจจะเกี่ยวกับเรื่องงานหรือท่องเที่ยว ระหว่างการได้พบกับคนที่ถูกใจทำให้เกิดความระหองระแหงในชีวิตคู่ขึ้นได้ ส่วนคนโสดอย่าคิดจับปลาสองมือ หรือจีบคนหลายคนพร้อมๆกัน เพราะมีเกณฑ์จะปวดหัว บางคู่ที่คบกันมานานจะเริ่มคิดมีครอบครัวสักที สีมงคล สีแดง สีทอง เสริมโชคลาภและความราบรื่นในการบริหารการเงิน ทิศมงคล ทิศตะวันตกเฉียงใต้ เสริมความรักความสามัคคีในครอบครัว ความเชื่อฟังของบริวารผู้น้อย เวลามงคล ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาถึง ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบนาที ขอบคุณที่รับชมนะคะ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ